มาวันนี้ไปไหนครับ
ตกปลา
ไปตกปลานะครับไปใส่เบ็ด เจ้าปอน เจ้าเมฆ เจ้าตามนะครับ ไปดีกว่าไป
นู่น LED อีกครับ
ใช่ไหม
รอก่อนรอก่อน
รอเพื่อนอีกคนนะครับยังไม่มานะครับวันนี้เรามี
เราเจ้าช้าง เจ้าช้างน้อย
เจ้าช้างยังไม่มานะครับ เจ้ากุยพร้อมโอ้โหเบื่อเสื้อสีแดงว่ะ
เป็นแก๊งอ่ะเห็นไหมสีแดงอ่ะ
ไป เดี๋ยว เบ็ดเรากี่คันรวมๆแล้ว30เนาะ30พอดี
เอ้ยใต้เบาะนี่มันใหญ่ทำไมมามึงไม่เปิดเบาะแล้วเอาอันนี้ไว้มาเอาน้ำเบ็ดละ
สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันช่วงเย็นๆ
เดี๋ยวแกใส่เอง
เฮ้ยเจ้ากุยเจ้าปอนช่วงนี้กี่โมงแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกัน
6 โมงนะครับวันนี้เรา มาที่ทอมอเตอร์สาขาประโคนชัยนะครับนี่ นี่วันนี้เรามาหากินแบบ เนาะลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ นี่ได้ข่าวว่าปลาแถวนี้เยอะ
ใส่แล้ว
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับ เดินตามเจ้าเมฆ เจ้ากุ้ยเจ้าปอนไปนะครับเรื่อยๆ โอ้วันนี้ มาไกลนะครับ22 กิโล นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะฮะหลังร้านทอมอเตอร์ประโคนชัยหรือทอเรซซิ่งช็อปเรานะครับสาขาประโคนชัยนะครับ มาหนูมา ตามมา
เดี๋ยวพี่ใส่เองนะ
เอ็งจัดการให้พี่ตามเด็กๆเพราะว่าพี่ตามเขาจะจำได้ เราเป็นผู้ช่วย
นี่ ถูหลังอะไร
มีการถูหลังเกิดขึ้นอีก เฮ้ยตกลงเบ็ดเราเอามากี่คัน
30เยอะกว่านั้น
น่าจะเยอะกว่านั้นนะลูกพี่ว่า
ของพี่ช้างอะเยอะ
เฮ้ย ของเจ้าช้าง
เอามาเยอะกว่า
เท่าไหร่
30 กว่ามั้ง
ตุ้มตามของเราเท่าไหร่ลูก
ก็ได้อยู่30เหมือนกัน
35โอเค
อ๋อพี่
ตุ้มตามจำให้ได้นะ นี่นะครับ
ตอนหยามฮะพี่ตุ้มตามเดินหยามคนเดียว
เฮ้ยเราปิดไฟเราก่อนก็ได้ พี่ตุ้มตามเปิดไฟตุ้มตามดิ หรือใช่เปิดไฟนี้ก่อน
เชื่อใส่เหยื่ออะไรนี้ มันก็จะเหยื่อดิ
โอ้โห เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เอามานี่ดิ
เสียงได้ยินไหมล่ะ
บ่อน้ำลึกนี่หว่า
ไม่ลึก
น้ำตัวนี้ไม่ลึกมันเป็นพื้นดินเด็
นาที่นาไง ตุ้มตามเองจำได้ไหมว่าตรงไหนตรงไหน
จำได้
เออ
ก็ผมใส่เอง
เออนั่นแหละ
กบนี่ กระโดดจับเลย
เปียก
นี่มะนาวนะครับนี่ มะนาวไม่ธรรมดานะครับทอมอเตอร์สาขาประคนชัยนะฮะ
ถ้าพี่กุ้ยหายก็ไปรับแกด้วยนะเว้ย
ไปรับที่ไหน
ไปรับที่ใต้น้ำ
<laughs> อู้หนอ
เฮ้ยมันเสียบไม่ได้ว่ะปอนตัวนี้
ทำไมว่าเสียบไม่ได้
มันอยู่ไกลน้ำลึกอะ
ไอ้ตรงนั้นมันเป็นโคกหนองนาเดของพ่อทันเด อันนี้เองใส่เหยื่อได้ยังลูก
ไหนนะครับ
ใส่เหยื่อแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรยาว
ไอ้กุ้ยเองจำได้ไหมลูก
จำได้
เว้ยนี่ไง
เออกุ้ยฝั่งนี้ เฮ้ยต้องแหวกออกดิกุ้ย ต้องแหวกออกถ้าจะใส่
นั่นแหละเดี๋ยว
เมฆไปเดินตามพี่ตามไป
เอาน้ำมา
กุ้ยแบกด้วย กุ้ยแบกด้วย
แหวกแหวกด้วยหนูเออ เฮ้ยมันตื้นไปหรือเปล่ามันลงกว่านั้นอีกหน่อยดิ
จะลง
คือง่ายๆตามแนวเลย เมฆ ตามแนวเลยลูก
เราจะเดินไปอีกไกลไหม
นู่นแหละถึงนู่นแหละป่าช้านู่นแหละ
ฮะป่าช้า
หวาดดีหนอ
พาไปช้างซิ่งตอนกลับ
ตุ้มตาม ไอ้หนู ถ้าเองไปถึงนี่สุดปุ๊บไอ้หนูเนี่ยฝั่งทางนี้เด้อป่าเลี้ยง ไปดักปลาเลี้ยงเลย
ปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยงธรรมชาติไง
นี่นะ
ก็น่าจะปล่อยไว้แล้วก็ให้มันโตเอง
เออปลาเลี้ยงธรรมชาติ
หวกหวก หวก
นี่นะครับคือบรรยากาศนะครับนี่25
มันนี่ได้
ไร่นะครับของทอมอเตอร์
ปะคนใช่
ประคนชัย
แล้วทำมอเตอร์บ้านขวดมีกี่ไร่ครับ
ทอมอเตอร์บ้านกรดมีแค่17 ไร่ครับผม
80 ไร่ก็ น้ำ
เฮ้ยอย่าไปผลักน้อง
เอาไปให้อี
<laughs> ไอ้พวกนี้มันจ้องที่จะเล่นงานกันตลอดเลยนะไอ้เจ้ากุ้ยไก่เจ้าเมฆนี่ ไอ้ปอน อยู่เองมีอะไร
ปอนส่งกันที่พี่จับเกียร์ไทยก่อนนี่
นัดตัวเล็ก
มันติดมันตายแล้วมันติดเต้
อ๋อนี่
ตายแล้วครับ
ไป เลยกี่ขั้นไอ้ปอนเอ้ยไอ้เมฆ
นี่ลูกพี่ได้แล้วตัวหนึ่ง
นี่
เอาใส่เบ็ดเลย
ไป ใส่หมดเลย
ปากข้างไหน
แต่ไม่เอามาขึ้นไป ไปใส่บูทไป
เล็กที่ใส่เองบูทอ่ะ
ไปใส่บูทเดินหน้าแล้วเว้ย
ไป กี่คันไปวางกี่คัน
10 กว่าครับ
เจ้า 10 กว่าใช่ไหมเจ้าหนู
มาเปิดเพลงให้หน่อยสิ
บอลจำได้ไหม
จำได้
เออ กุยจำได้ไหม
ไม่ โทรศัพท์ใครมันติดอยู่น่ะ
เออ
เมื่อกี้ตอนเดิน
เอา
เปิดไม่ได้
กลับมาหน่อยเหยียบหัวปลาดัง
เราต้องไปยามเออเราต้องไปยามนะเว้ยอีกชั่วโมงนึงไปยามเบ็ดเด้อ
เครื่องเก่าของป๋ามั้ง
มีชั่วโมง
เด็กๆเอ้ยเออ
มาเปิด
โอเคไหมนี่
ครับ
โอเคนะครับพอหากินได้นะครับนี่
จับมันออกมานะ
เอออ่ะโอเค
ดูเอาออกมาดูดิ
ไอ้กุ้ยไม่ได้ดิ
ได้ตัว
ได้เข้ามาเฮ็ด พันกว่าบาทคนเดียวคนเขาโมจน สูดเข้ามาพันกว่าบาทคนเดียว
2 3 4โอ้เยอะอยู่
สวย
หายใจโคตรถี่
โต๊ะที่ทหาร
อ่ะโอเคนะนี่
หนักจริง
เป็นยังไงอ่ะ
สุดยอด
3 ชั่วโมงก็โอเค ใช่ไหม
นั่น
ไป เจ้าเมฆไหน เจ้าช้างเอออ่ะ ปอนไหนไอ้กุ้ยอ่ะเจ้ากุ้ย
แต่งตัวเนาะนั่น
เจ้ากุ้ย ไป
แต่งตัวก่อน
กลับฐานทัพเรา เออเอานี่นะครับ
เอา
ไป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 
ไปไง
แล้วเอาปลาไว้ตรงไหนนะไว้ตะกร้าดีกว่าไหม
เออ
ตะกร้าจะหักไหมตะกร้าจะ
ห้อยไว้นั่นประธานไม่เอานี่ครับปลา
เอา เออมา ไม่เอา
ไม่เขาเจ้าของพื้นที่เขาไม่เอา
เอาห้อยเป็นกระรถน่ะ
อยู่นี่จับกินวันละ2
เอาใส่ตัวเองอะ
ตัวพอ
เป็นไงเมฆไปเยอะไหม
เยอะครับได้เยอะ
เออ
ปลาช่อนครับใหญ่ๆนะครับ
สุดๆนี้กระเท่าแขนกระแยงด้วย
สายโล
เป็นไงพวกเราไปเยอะไหม
ปลาไหลก็มีครับ
รีวิวนี่ปลาดุก คนเทศ
โอเคเป็นไงเจ้ากุ้ย
เป็นไง
เจ้าปอน ฮะ
ของแท้ของแท้อ่ะไม่ 17หรอก 29อ่ะ
เออไปที่นี่ แน่นอน
ตก
สวัสดีครับไปสวัสดีครับสวัสดีครับไป
กลับแล้วกลับแล้วครับ ไป
เอ้ยเอากระมังไปแล้วนะ
ไอ้ ไปนอนบ้านใคร
เอาไว้นี่ไว้เบ็ดเอาไปทำไม
นอนบ้านนั่นแหละแต่ไปย่างปลากินก่อน
พี่ยังไม่เอากลับเลย
ดึกขนาดนี้ยังจะไปย่างปลากินอีกนะ
ย่างกินเลยแหละพวกกู
ตอนเช้าไม่ได้เหรอเด็กๆ
อร่อยอร่อย
ไปช้าง
ต้องประกาศเป็นนอน
ต้องเอาไปกลางนอนก่อไฟก่ออะไร
เดินชั่วโมงหนึ่ง
ไป
มีรถตัดด้วย
ไอเราว่าถ้าอัดแรงแล้วนี่แรงกว่าพี่กุ้ยอีกครับ
ติดเชื้อมาจาก
ไป
บ๊ายบาย
ไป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  โอ้ เป็นหวัดแล้ววะ ไป